สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวเก่าละจ้า พี่น้องจ๋า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัย พร้อมปฏิบัติการงานงิ้วอำเภอโพนทองพี่น้อง บอสบอยศิริชัย แล้วก็โพสต์รูปหล่อหล่อพี่น้อง งานงิ้วโพนทองพี่น้อง คนหลายหลายพี่น้องจ้า บอสบอยเพิ่นก็โพสต์อันรูปอันคนหลายคัก งานงิ้วโพนทอง โอ้ย FC ก็ส่งกำลังใจให้รัวๆเลยพี่น้อง หลายคัก หล่อมาก สุดหล่อใจเกินร้อย รักนะคะบอสบอย FC ก็คอมเมนต์รัวๆพี่น้อง บอสบอยศิริชัยหล่อหล่อพี่น้อง FC ส่งหัวใจให้รัวๆเลยค่ะ พ่อน้องเพชรน้องพลอยหล่อมากค่ะ รอชมนะคะ สะออนเนาะความหล่อเพิ่นหล่อคักบอสบอย ปูสาดหน้าเวทีรอละจ้า ส่งกำลังใจนะคะบอสบอย บอสบอยสุดหล่อ ซ้อแอน อรดีสุดสวย สมเป็นคู่ชีวิตที่สวยหล่อและจิตใจดีทั้งคู่ค่ะ เสียดายมากปีนี้ไม่ได้ไป ผู้บ่าวลูกสองหล่อหลายจ้า AB ฮักรักนะคะ AB เพชรพลอย น้องเพชรน้องพลอย พี่น้อง น้องเพชรน้องพลอยก็เป็นตาฮักตาฮักเนาะพี่น้อง FC ก็หลายหลายส่งกำลังใจให้นะคะ บอสหล่อมากค่ะ หล่อมากค่ะบอสบอย อำเภอโพนทอง ป๊าด พี่น้องคนหลายๆคัก จังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง ป๊าด บอสเจ้านับแต่มื้อสิหล่อไปหน้าเนาะ บ่ถอยหลังเลยเนาะ คักขนาดเนาะจ้า ผอ. ผอ. ผัวสวยมาก หล่อมากค่ะบอสบอย ซ้อแอนก็สวยมากค่ะ แม่นพี่น้องจ้า บอสบอยก็หล่อหล่อ ซ้อก็สวยสวย โอ้ย บอสซ้อหล่อหลายคักจ้า ส่งกำลังใจให้นะคะ อ้ายคือหล่อคักแท้ โอ้ย สะออนความหล่อเด้ หล่อคักหล่อแน่ สามีอรดี อายุมากขึ้นยิ่งหล่อและสดใส ส่งกำลังใจให้เฮงๆปังๆนะคะ พ่อเต้าแฝด แม่นพี่น้องจ้า บอสบอยศิริชัยนับมื้อแฮงหล่อพี่น้อง หล่อคักบอสบอย เสียงก็ดี หุ่นก็ดี โอ้ย สุดยอดหลายพี่น้องจ้า กับซ้อแอนก็แฮงสวย อันคู่สร้างคู่สม คู่บุญคู่บารมีกัน โอ้ย สวย สวยหล่อ เสียงดี หุ่นดี คู่กัน โอ้ย สุดยอดมากพี่น้องจ้า หัวหน้าผู้นำวงใจเกินร้อย คือหล่อแท้เนาะ เมียก็สวย ลูกก็น่ารัก ลงตัวที่สุดเลยค่ะ แม่นพี่น้องจ้า น้องเพชรน้องพลอยก็เป็นตาฮักตาฮัก กำลังหัดเว้าจ๋อยๆ เป็นตาฮักคักพี่น้องจ้า ยามอยู่เป็นตามีความสุขอีหลีพี่น้อง ยามมันพ่อแม่ลูกอยู่นำกันหยอกกัน ลูกบี ลูกบอย หล่อมากครับ แม่ขอส่งกำลังใจให้นะครับ คนหล่อ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆเด้อบอสบอย หมานๆเด้อจ้า ส่งกำลังใจให้นะคะ ขอให้ปังๆตลอดกาลนานนะคะ ใจเกินร้อยเฮงๆปังๆรวยๆค่ะ คนอีหยังเวลาผ่านไปเร็วเท่าไหร่ ความหล่อก็เพิ่มมากขึ้นเท่านั้น หล่อมากค่ะบอสบอย ยิ้มหวานหลาย ลูกบ้านบ่เป็นตาอยู่อยากเบิ่งทุกมื้อแม่นพี่น้องจ้าลูกบ้านแล้วก็หลายหลายเด้บ้าน AB พี่น้องจ้าบอสบอยซอแอนก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆด้วยจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย